วันนี้ผู้พลังชัยบุญคงที่ฐานะมั่นคงครับหัวล้านครับ จ่าเอกวิสันศรีสมบัติ
คนเสีย
กำเนิดเกิดมาจากอำนาจเจริญเสนากนิคม
สีแดงรับดังๆหน่อยเลยให้สีม่วงเลย
ไม่มีแฟนแล้วคุณตำรวจ คุณเลย เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ ปรบมือตามจังหวะสุดท้าย
รัชกาลที่ 6 และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาเป็นสักขีพยาน ในการชุมนุมรอบกองไฟ ของคณะลูกเสือเนตรนารีมาสู่กิจการลูกเสือ และการชุมนุมรอบกองไฟ ขอให้โชติช่วง ประดุจดังเปลวเพลิงข้างหน้านี้ สิ่งใด ที่เป็นอุปสรรคต่อกิจการลูกเสือ และการชุมนุมเก้า ขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ของคณะ ลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนป้อมพระจุลจอมเกล้าณ บัดนี้
สู้ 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 โอ้ยไฟไฟไฟ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เงินอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ให้อยู่ ได้ บารมีสถิตเถิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
อ่า แล้วก็ที่เหลือก็มอบให้อาจารย์นะ แล้วก็ที่เหลือก็ที่เหลือแล้วคงจะเห็นแล้วนะ นะ
เป็นเมืองเก่า ไทยแสนเศร้า ขอเสียงกรี๊ดให้อาจารย์
อะไร
ฟักแฟง ขอเชิญสีแดง นะจ๊ะ
จ้า
จ้าออกมาแสดงเลย
เฉยๆลูกนิ่งๆ
แดงครับ
แสดงออกนะ ไม่เป็นไร
นางสนม
สนม
โอ้ยมีสนมทั้งสอง
เอามุก ว่าไป
หน้าตานี้มีสนมทั้งสองคนเลย
มุกเขาเฮฮา
สนม
กดไปไปกรุงเทพ
เฮ้ยกรุงเทพเลยการสมัยเลย
น้ำท่วมด้วย
ช่วยน้ำท่วม คนแก่ยากจนต้องเอาทหารช่วย
ทำไมกษัตริย์พม่าขออย่างนั้นวะ ต่อไปลูกฝ่ายว่าไปเลยตามต่อเลย ยุคใหม่ ต่อไป คนนั้นคือใครอ่ะ ผู้หญิงคือใครลูกฝ้าย จะได้เห็นภาพ
โอ้โห ดูท่านั่งซะก่อน
พวกเรา ต้องรีบไปกันแล้วไปช่วย กรุงศรีอยุธยากันไป
เป็นฉากระหว่างการสู้รบของพม่าบางระจัน แล้วค่ายชาวบ้านบางระจันเห็นว่าจะสู้ไม่ได้เลยส่งตัวแทนคือทองเหม็นและทองอินไปอยุธยาไปขอปืนใหญ่
ปัญญาเลย
อยุธยาไม่ให้
เอามุกเขาหัวเราะหัวเราะหัวเราะ พอเริ่ม action
ท่านเจ้าเมืองอยู่ไหม
อยู่มั้งเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
นี่
มาทำไม
จะมาขอปืนใหญ่
ไม่ให้หรอก
ทำไมไม่ให้
ไปทำเอง จะไปนอนแล้ว
เฮ้ย
ไปนอนเถอะ
อยุธยาไม่ให้ทองเหม็นและทองอิน
สามยิง
ทหารเหล่านี้ดีนะยิงปืนใหญ่ไปด้วยยิ้มไปด้วยเนี่ย
มีความสุข
เป็นความสุขอย่างเลยยิงกี่นัดเนี่ย
เอาดิ
ตาม
แตกยัง
ตามตำรายิงกี่นัดลูก
แตกแล้ว
หน้าไปทางท่านประธานนะดูให้ดีชายต่อไปไงลูกจะได้เห็นภาพนี้คืออะไร โอเค
โอ้ย โอ้โห
พวกเพื่อนแผ่นดินทอง ไทยพวกไทยมีชายชาติเป็นชาว ฟาดฟันศัตรูสู้ชนที่คนมาลาย ตัวลายกว่า
ดังๆว่า เยี่ยมยอดมาก หนึ่งสองสาม
ดัง
เยี่ยมยอดมาก
สองสาม
โอ้ จะนั่งขึ้นบนมีหรอนี่ดิ ขอเชิญสีม่วง ออกมาแสดงเอ้ยแต่ละบุมบุมแม่และบุมบัวบานแต่ละบุมบุมแม่และบุมบัวบาน
ตามระเบียบครับ แถวตรง
เป็นอะไรที่สอนง่าย
ไม่น่าเชื่อ
จำดี
ที่โน่นทำได้ สีม่วงพร้อมที่จะรับการแสดงครับ
ไม่ต้องรับแสดงแล้วครับ
พร้อมที่จะแสดงนะครับ
ครับผม เชื่อหรอเลย
แต่วันนี้แม่ทำงานบ้าน จึงมาช้า
ยังไงต่อ
ดังๆหน่อย ครับ
เก่ง
ก็จะได้
มีครอบครัวหนึ่งมีฐานะยากจน เป็นครอบครัวที่อาศัยอยู่ในป่า
ต้นไม้ลมไหวแล้ว
ก็เริ่มมีนายทุนมาตัดไม้ทำลายป่าเป็นจำนวนมาก
เฮ้ย ตัดเอา โอ้โห ตัดอย่างเดียว
ท่านเอาความสุขท่านมาเป็นความทุกข์ของคนอื่นสิครับ
นี่
ผม ท่านจะไม่พูดอะไรเรื่องของผมเรื่องเดียวเลยครับพี่
เออ
พูดอย่างอื่นบ้างครับ
เฮ้ย ความสุข เออความสุขของผมไม่เอาแล้ว
พี่สุขผมทุกข์อ่ะ
ความสุข
ป้องกันตัว มันเป็นของผิดกฎหมาย
ยาวอยู่เรื่อยๆ แต่
ก็ไม่ได้เกิดอะไร ได้แต่ตั้งใจเรียนต่อไป ตกเย็นวันนั้น
เลิกเรียนยังเนี่ย โอเค
รุกรันฟันฝ่าในธาราสี พระสมเป็นดังนามราชนาวีไทย รบรันฟันฝ่าไม่
นี่คือละคร
มีศึกมาไกลไม่หวั่นพัน
ไม่ตอบอ่ะ ตอบยัง
เราราชนาวิกโยธิน พยักหน้าตอบตกลงที่จะคบกับโจ้ หลังจากนั้นไม่นาน
ใครเกลียดกันแน่ตัว
เข้าฟาดฟันรบรันศัตรูขอสู้ขาดใจ
เอาต่อ
เมื่อเราเข้าประจัน จะพลานให้สิ้นไป ยอมพลีชีพเพื่อชาติไทย
กูถามย่า
อิงเห็นว่าดาวยังคงทำหน้างงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่หนีสู้
จึงแสดงให้ดูว่าไม่จริง
กายใจชีวิต
ที่จะ
มอบเป็นราชพลี เราราชนาวิก
ผมกำลังจะไปถามย่านะครับ
วิญญาณยืนยง
พอดีเข้าเส้นชัย เฮ้ยมา
แม้ชีวาเราจำต้องสิ้น
เสียใจ
ลงแหลมทองยังคงเป็นขวัญผู้ไทย รุกรันฟันฝ่าในธาราสี พระสมเป็นดังนามราชนาวีไทย รบรันฟันฟาดไม่คลาดวันไหว มีศึกมาไกลไม่หวั่นคันครามรี เราราชนาวิกโยธินของไทยเรารวมกายใจกันไว้เทิดทู เป็นแนวประการ
เวียนซ้ายขึ้นเมน เวียนขวาปกติ
ศัตรูขอสู้ขาดใจ เมื่อเราเข้าประจัน จะพลานให้สิ้นไป ยอมพลีชีพเพื่อชาติไทย ปลีกรุก ดี ไม่หนีสู้เพื่อใช้ กายใจชีวิตมอบเป็นราชพลี เราราชนาวิกโยธิน
ปรบมือ
ให้ชีวิตมาลายคงไว้สักที
ละครเรื่องนี้
วิญญาณยืนยงผู้คงนาวี
ซ้ำดังๆว่า เจ๋งสุดๆหนึ่งสองสาม
ดำรงเสรีศัตรูหลีกลี้หนีไป
เจ๋งสุดๆเจ๋งสุดๆเจ๋งสุดๆ
แม้ชีวาเราจำต้องสิ้นสูญลงแหลมทองยังคงเป็นขว
นั่งครับ จากการชมรมป้องกันไฟ ของโรงเรียนป้อมพระจุลจอมเกล้าที่หนึ่งเลยนะครับ ได้แก่กลุ่มสี ให้ไปหน่อย และอันดับสองก็ได้แก่ สีขยะ
ฝากไว้ให้ลูกหลาน
ข้าพเจ้าเห็นว่าการแสดงทุกกลุ่มนั้นดีมาก กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย
ที่ไหนบอกมากรีธาทักก็ฟาดฟัน เป็นตายให้
จิตชื่นบานสว่างเรื่องอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี
ราชศัตรูไม่เหลือยกพลไล่เถือจะมีชัย
สงมี ใจภักดีแด่พระจอมสยาม
ทนสีฟ้าใส ไทยจึงเป็นไทยสืบมา เหล่านาวิกโยธิน ธรณิน
ความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ เกษตรสมได้ด้วยสามัคคี
สัตยา
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศ